สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาลองทำขนมปังแซนด์วิชทานกันค่ะ สูตรนี้ใช้น้ำผึ้งนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำตาลทราย ขั้นตอนและก็ส่วนผสมเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำน้ำอุ่นนะคะ ผสมกับยีสต์ทิ้งไว้ผสมทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ หลังจากที่ยีสต์ทำงานนะคะ เรียบร้อยก็จะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาเทใส่ชามผสม แล้วก็ตามด้วยนมผง ผสมกับน้ำอุ่น แล้วก็น้ำผึ้ง ละลายให้เข้ากันนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะกอก สูตรนี้จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ไม่ได้ใช้เนย เทน้ำมันมะกอกใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้ของเหลวเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนำของแห้ง ซึ่งประกอบด้วยแป้งขนมปังแล้วก็เกลือ เทลงไปผสมกับของเหลวนะคะ เทครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แต่ถ้าใครมีเครื่องตีแป้งก็ใช้เครื่องตีแป้งก็ได้นะคะ นี่นะคะ ก็อีกใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็นวดค่ะ นี่นะคะ นวดมือนะคะ เนื้อแป้งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นวดจนกระทั่งแป้งโด มีความละเอียด เนื้อแป้งจะเนียนนะคะ แล้วก็นุ่ม ใช้เวลานวดประมาณสักสิบห้านาทีค่ะ อันนี้ยังเนื้อแป้งลักษณะเป็นแบบนี้ยังใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องนวดเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ ได้แป้งโดเรียบร้อยแล้วค่ะ พักทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ จนโดขึ้นเป็นสองเท่า แล้วก็นำไปใส่พิมพ์ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ได้สองก้อน แล้วก็นำไปวางไว้นะคะ ประมาณสี่สิบนาที แล้วก็เข้าเตาอบค่ะ ใช้ไฟประมาณสามร้อยห้าสิบองศา แล้วก็ใช้เวลาอบโดยประมาณนะคะ สี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีค่ะ เมื่อนำออกจากเตานะคะ ก็ใช้เนยนะคะ ทาบนหน้าขนมปังนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ขนมปังแซนด์วิชสดๆนะคะ จากเตาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทานตอนร้อนๆนะคะ ใช้เนย ทาเนยนะคะ บางๆ รับรองว่าอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ